สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะสิบ สิบโมงครึ่งจะสิบเอ็ดโมงหรือว่าประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสดีมากเลยนะคะ นี่นะคะเอี้ยงยืนอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะคะ บังมิดเลยค่ะ แสงแดดไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งมากเลยนะคะ ซึ่งผิดกับเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คือฝนตกทั้งวันเลย เอ้ย ฝนตกประมาณสองชั่วโมงนี่แหละค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปตลาดเช่นเคยกันนะคะ ไปกันค่ะ
Kotona.
Joo, minä ajattelen. ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูดอกไฮเดรนเยียนะคะ หรือเปล่าคะ หรือไม่ใช่ไฮเดรนเยียคะ เอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ บางทีก็อาจจะมั่วไปบ้างนะคะ แต่สวยนะคะ แล้วก็แพงด้วยนะคะ แต่ต้นอันนี้นี่คะสวยๆค่ะ บ้านเราเหมือนกุหลาบเลยนะคะ กุหลาบอันเล็กๆ อันนี้ก็สวยนะคะ สีแดง อันนี้ก็อยู่ที่แผงผักนะคะ เอี้ยงก็กำลังอยากจะได้ผักอันนี้ละค่ะ ดอกกะหล่ำนี่นะคะ บ้านเราเอาสักดอกหนึ่งนะคะ ถึงมันจะแพงไปที่กิโลนึง แต่ว่าก็ไปชั่งดูนะคะ ไม่น่าจะถึงสองยูโรมั้งคะ จะเอาไปผัดกินนะคะ เปลี่ยนมั่งอะไรมั่งประมาณนี้นะคะ จะเอาข้าวโพดด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปชั่งก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะผัดมักกะโรนีนะคะกำลังมาเอามักกะโรนีอยู่นะคะอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยมักกะโรนีมักกะโรนี ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนาะโอเคมักกะโรนีใช่ค่ะมีไม่ก็ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่แพง มักกะโรนีเสร็จใช่ไหมคะ ว่าไปมาม่าก็น่าอร่อยนะคะ ค่ะ เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับบ้าน แต่ก่อนจะกลับบ้านแกก็ถามว่า จะไปดูป่าบลูเบอร์รี่เอ้ยป่าสตรอเบอรี่ของเองหรือเปล่าคะเองก็บอกไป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 เผื่อมันสุกแล้วก็ลูกโตกว่านี้นะคะ แต่ว่าจะมีหรือเปล่าคะนี่ไม่รู้เลยนะคะ ต้องเดินเข้าไปดูแล้วค่ะ ถ้าได้ก็ดีนะคะ แต่ราสเบอร์รี่ยังน่าจะยังไม่สุกอะค่ะ หรือสุกไปแล้วยังก็ไม่รู้นะคะ ดูก่อนนะคะอุ้ยน้องหมาน่ารักมากเลยค่ะ น้องหมาตัวใหญ่ๆอุ้ยนกก็ตัวใหญ่นะคะนี่ นกอะไรเอ่ยทำไมป่าราสเบอร์รี่ยังเหมือนตายไปแล้วคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ป่าราสเบอร์รี่แห้งแหงแก่หมดเลยค่ะอ้ายนกอะไรคะนี่ตัวใหญ่มากเลย นกอะไรคะไม่กลัวคนด้วยนี่นะคะถึงแล้วนะคะ ป่าสตรอเบอรี่เอียง จะมีหรือเปล่าหรือโดน คนแก่เก็บหมดแล้วค่ะ ก็ไม่รู้นะคะ เราก็ลุ้นกันนะคะ นี่นะคะยังดูแล้วนะคะ เหมือนเขายังสุกไม่เต็มที่เลยนะคะ หรือว่าจะปล่อยไปก่อนดีคะทุกคน ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ เออ นี่นะคะ นี่นะคะนะ สุกไม่เต็มที่จริงๆนะคะ สุกไม่เต็มที่มันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมคะ อุ้ยแมงอะไรคะนี่ต่อตาเอียงไหมเนาะ นั่นนะคะ เดี๋ยวนะคะก็จะเด็ดชิมก่อนนะคะ อันนี้ เอ็งเจอแล้วค่ะลูกหนึ่ง สุกเต็มที่พร้อมกินมากเลยนะคะนี่ ลูกเดียวค่ะ นี่ค่ะ ค่ะดูเหมือนว่ายังจะเจออีกนะคะ ลูกที่แบบว่าสุกพร้อมกินนะคะ คือโตแล้วนะคะ แบบสุกแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ครึ่งสุกครึ่งดิบนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองลูกแล้วนะคะ นี่นะคะ สุกกำลังพอกิน ตอนนี้ก็เดินวนไปวนมาดีดงเขานี่นะคะ ได้แค่สามลูกเองนะคะ จะเอาลูกที่มันใหญ่จริงๆนะคะ ไม่เอาลูกที่มันเล็กอะค่ะ นี่แหละค่ะ เดินวนไปวนมาก็เจออยู่สามลูกใหญ่นี่แหละค่ะ ต้องเล็งดีๆนะคะ ไม่งั้นก็จะเอาลูกเล็กไปน่าเสียดาย เดี๋ยวยังเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ ยังเห็นอยู่แวบๆหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะคะ ก็จะ ไปเลาะไปเบิ่งนะคะว่า ป่าเห็ดของเอี้ยงมันเกิดหรือยังนะคะ นี่กินข้าวเสร็จก็พากันออกไปนะคะ นี่ แกว่างมากอะค่ะ นึกอยากจะไปก็ไปค่ะ เอี้ยงก็เอาตามสบาย เอ๊ะมีอะไรเอ่ย น่าดูมากเลยที่ที่ทิ้งขยะหนูไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วก็นั่งรถมาถึงป่าแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาข้างในป่าแล้วด้วยนะคะนี่ ไม่รู้ว่าจะเจอน้องเห็ดจ๋าเอี้ยงหรือเปล่านะคะ ก็นี่แหละค่ะ เงียบเหมือนเดิมนะคะ นี่จะ มาถึงนี่ก็สี่โมงครึ่งพอดีนะคะ น้องเห็ดอยู่ไหนเจ้ากู้น้องเห็ด <laughs> เจอแล้วนะคะ เดินเข้ามานี่คืออ้า ได้แล้วค่ะ หาถุงมือก่อนนะคะอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะวันนี้ได้แล้วค่ะ จากที่จะมาแอบดูนะคะ นี่แกก็ตามแม่นไวๆแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะดอกนึงค่ะ เดินเข้ามาก็ที่เดิมนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดที่เดิมที่เขาเคยเกิดด้วยนะคะ เหมือนกับว่า อยากจะเกิดนะคะ แต่ว่าอากาศยังไม่เป็นใจหรือเปล่าคะยังก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็มีเยอะอยู่นะคะ เหมือนกำลังผุดขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ข้างในนู้นแต่ก็จะเล็กไปหน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้ก็ได้อยู่นะคะ เก็บว่า เบบีไม่มีทางค่ะเบบียังไม่ได้เก็บหรอกค่ะ <laughs> ยังเก็บก่อนนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ยังคิดว่ายังคิดผิดนะคะ เพราะว่า ตอนแรกยังแค่มีแค่ติ๋งเนี่ยใช่ไหมคะแต่พอยังมาแง่แง่ดูตรงนี้นะคะเหมือนเขากำลังจะผุดขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะดอกเล็กๆเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขากำลังจะเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะยังเพิ่งรู้นะคะว่า เขาจะเกิดลักษณะอย่างนี้ตอนแรกยังจะไม่เห็นนะคะแต่พอยังเรามาแงะตรงนี้ดูนู่นนะคะเห็นไหมคะยังเปิดขึ้นมาคือเยอะมากเลยนะคะก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่า เขาจะแอบอยู่ในลักษณะแบบว่า อย่างนี้จริงๆนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ให้เขาโตก่อนดีคะ แต่ยังคิดว่าเขาก็กำลังจะ นี่ราคาแทงทะลุขึ้นมาอันนู้นก็ใช่แน่เลยค่ะนู่นนะคะตรงนี้ยังคิดว่าน่าจะมีเยอะนะคะ เดี๋ยวยังลองดูก่อนนะคะ นี่นะคะเดินมาตั้งไกลนะคะเจอแล้วค่ะสองดอกหรือเปล่าคะนี่แกบอกว่าดอกเดียวอันนี้อีกดอกหนึ่งแม่นี่ กักสิ เขาเกิดแบบแอบๆอยู่นะคะอยู่ตามถนนจริงๆเนี่ยนะคะนี่แล้วก็อยู่มุมนั้นอีกนะคะเดี๋ยวยังจะพาไปดูนะเดี๋ยวจะกลับมาเก็บค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ค่ะไม่ห่างกันมากนะคะ ก็บอกแล้วค่ะนี่ค่ะเขาชอบตรงเกิดตรงถนนหนทางนี่แหละค่ะ ให้คนเหยียบไปเหยียบมาน่าสงสารนะคะเดี๋ยวเอี้ยงจะเก็บแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะเจอน้องแบบ อันใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็ออกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ อยู่ไหนอีกน้องน้องเอ๋ยมามามาให้เสด็จพี่ปรับคดีลูกเอ้ย
Ai. Ihan monta. Oho, paljon pidemmän.
เดินมาก็ไม่ห่างกันมากนะคะ เดินแล้วตาก็มองค่ะ วันนี้ก็ได้พอแกงแล้วนะคะว่าไป ก็จะนี่นะคะก็เลยบอกเขาว่าอาทิตย์หน้าพี่มาใหม่นี่คือน้องต้องโตแล้วนะคะ น้องพร้อมให้พี่เก็บแล้วนะคะอาทิตย์นี้พี่มาแบบมาจอบดูแต่น้องก็ออกแล้วแต่ยังไม่โตนะคะอาทิตย์หน้าก็เลยบอกเขาว่า ให้น้องโตไวๆนะคะที่จะมาเก็บแล้วค่ะ เดินมาจนจะออกนอกป่าแล้วนะคะก็มาเจออีกแล้วค่ะที่ที่เขาเคยออกนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าที่ที่เขาเคยออกเขาจะออกประจำจริงๆนะคะนี่ แล้วแกก็จะอีกดอกนึงค่ะดอกใหญ่ด้วย เดินมาเข้าป่าลึกหรือว่าออกมาอีกป่าหนึ่งนะคะก็เจอนะคะป่าตรงที่ที่มันเคยเกิดนะคะยังก็ไม่เข้าใจนะคะว่า เขาเคยเกิดเขาก็จะเกิดอยู่ที่เดิมทำไมเขาไม่ไปเกิดที่อื่นมั่งคะ นี่แหละค่ะแล้วก็นู่นนะคะจะยังดอกเล็กอยู่เดี๋ยวยังจะไปดูก่อนนะคะจะเก็บหมดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ขอเก็บไอ้ที่เห็นก่อนนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็กำลังเดินหาต่อนะคะอยากจะบอกว่า ปุกาดปุกาดโปรดทราบนะคะน้องเห็ดแจ้งเกิดได้แล้วค่ะนายอำเภอมาแล้วนะคะ นายอำเภอมารับแจ้งถึงป่าเลยนะคะนี่ ถ้าไหนที่แบบชื้นๆหน่อยนึงนี่คือจะเจอน้องเขาง่ายมากเลยนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นกลุ่มอย่างที่ยังบอกอะค่ะ โอ้ นี่คือหาเห็ดหรือว่าไปนาคะนี่ ประกาศประกาศนะคะน้อง แจ้งเกิดเร็วๆนายอำเภอมาแล้ว เออเดินมาเรื่อยๆนะคะ ยังก็เจอแล้วค่ะ น้องแจ้งเกิดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สองดอกสามดอกนี้นี่ แสดงว่าน้องได้ยินที่ยังประกาศนะคะ บอกว่า ให้โปรดแจ้งเกิดด่วนนะคะ เพราะนายอำเภอมาถึงที่แล้ว เดี๋ยวนายอำเภอเอี้ยงก็จะตัดขาเห็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ บ๊ายบายนะคะ ป่าจ๋าเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ วันนี้ได้เห็ดเยอะเลยนะคะ บอกให้เห็ดเกิดเยอะๆนะคะ คุณป่า บ๊ายบายค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยมาดูเห็ดนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เก็บมาได้นะคะ เห็ดคันตาเล่หรือว่าเห็ดมันปูนะคะ รอบนี้เก็บได้เยอะกว่าครั้งแรกนะ ครั้งครั้งแรกคือได้ประมาณแค่เจ็ดหรือแปดดอกนะคะ แต่ครั้งนี้ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกนี้สวยกว่าเพื่อนเลยนะคะ เขาสวยๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะผัดกินนะคะ ยังจะไม่ล้างนะคะ ยังจะล้างพรุ่งนี้นะคะ เห็ดนี้เขาทำความสะอาดง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าล้างแล้วเหมือนน้ำก็จะเข้าไปในอันนี้เลยนะคะ ก็เลยจะไม่ล้างมั้งคะ จะกินค่อยล้างนะคะ นะคะ มาแล้วค่ะ มีความสุขแล้วนะคะ นี่ได้เข้าป่าเก็บเห็ด หลังจากที่เมื่อเช้าผิดหวังกับสตรอเบอรี่ป่าไปแล้วค่ะ